วันนี้พรุ่งนี้ที่เท่าไหร่
ก็แตก หลังเข้าอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย มีที่ไหนวะ
ก็แตก ไป เจอชีวิต
ก็แตก
โอ้ ลงกูตัวหนึ่ง
มากับเราเจ็บมากแป๊บนึง
เออ
อุ้ยมันฟินิชมึงเหรอ
เออ กูไม่มีเกาะอะไรเลย
ประเด็นมา อ๋อ
โดนไปทีนึง
เดียว
เจมส์ข้างล่าง
ไม่อยากให้เธอต้องเสียไป
ก่อทอง 45เห็น1โอลิวันไม่
ออกทางไหนอะ
สองก่อสองสองนัดละ
เอาแตก
มาละโลโบ FTO
เอาแตกเจมส์
อยู่โคตรไกลอะครับผมอยู่โคตรไกลพี่อะ ผมอยู่ไกลมากเลย
อาชญากรคือกู
โอลี่แฟน
อาทิตย์หลังเข้าเหรอ
นะครับ
กูติดวะ ยึดหลัง ไอเบดไอเชี่ยฮิตเล็กอีก ไอเบดก็จะแตก71หลังเข้าทวิต
เฮ้ยมาถึงกูก็ตายเลย
ไปโดนสองตัว
รับทราบอันนั้นกดยา
เฮ้ย นี่ตัวนี้จะตายละ ตัวข้างหลังอะไม่รู้ตัวไหน
จะโดนเผา
หลังเข้า
เฮ้ย
อันไหนไหน
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยมันแอบอยู่ตรงนี้ไอ้สัส
เล่นก็แตก
ติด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 
ไหนลงมากูมีเป่าทอง
ติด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 
สองตีนะ
เอฟอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ
เอาแตกหนึ่ง
ตรงไหน
ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยในบ้าน หืม
เอาแตก
ยิงกูแบบ ยิงเราคืนนาย
อีกตีหนึ่ง ใครจีวะจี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 ที่ไหนวะ
ไกลๆนู่น
จากบนนู้นอ่ะ
เคยรับทราบไปเอเปก
เยอะไอ้เหี้ยคิวแปดกูมีเยอะ เออเอาดี
เชื่อมีแต่สไนกันเนาะ
ไอ้หลังเข้าชีวิต
เออเข้า
สองตัวออกเทนสามตัว
เอาแตกโลบ้า
มาแล้วจ้า
เอาเทน 332
อ๋อไหนอะ
ก็แตกก็แตกก็แตกบันเหาะสวย
เออ
ไม่ชาร์จไม่ชาร์จไม่ชาร์จตีท้ายตีท้ายมันไม่ชาร์จ ดูอยู่กูแอบดูตรงต้นไม้ต้นตะเคียนอยู่ไม่ชาร์จ
ชี้อ่ะตอนนั้น
drop ตัวนึงแก้เป็นอ่อย
มีกล่องม่วงตัวหนึ่งเหรอ
ชาร์จเกาะชาร์จแบต
ตรงไหนวะ
จิบบี้ไม่จิบบี้ก็คอติกอ่ะ38
ไม่
หลังหินนี่เลยนะหลังหินนี่เลยนะทวิต
กู ดึงดูดความสนใจให้แล้ว
โทษที
ก็แตก
หลัง
ที่ถ้ามันเป็นไปไม่รู้มาไง หากเกินรักเธอ
เดี๋ยวตัวสุดท้าย
เฮ้ย ดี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 
ก็แตกก็แตก เฮ้ยทวิต
เฮ้ย
ไม
จะตายแล้วจะตายแล้ว
่
กู save กู save กูวางโดม save เอาเลย
I said
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
your right
โอ้
เฮ้ยโอ้อะไรเราเพื่อนเฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมเพื่อนกู
motherfucker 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 motherfucker
ไอ้เชี่ยมันมาซ้ำไอ้ทำไมมาซ้ำไอ้ทวิตวะกูไม่เข้าใจอ่ะ
มันบั๊กอ่ะ
แน่นอนมันคือเสียงปกติของกูเอง
ต่อฟ้านะ
ฉันโดนสเกนนายพวกนรก
หมอขวา39
เอ้ยกระโดดเข้าไปเลยกลัวอะไรวะ
เฮ้ยโดนระเบิดกูตัวนึง
โอ้ชิต
มีอีก
เฮ้ย
เราไป
ไม่สนใจกูอีกแล้วไม่สนใจกูอีกแล้วควอตี้
มันเป็นอะไรของมันวะ
ไอ้เวรเลย โดนเมินว่ะ ผมต้องใช้มือครับ ผมต้องการ ชิโครัส
ของตี้นะ
ครับ โอเคครับผมเดินขึ้นบันไดแบบชิวๆครับ บายครับ
หมดแล้วตี้หนึ่งเหลือตี้ข้างหน้า อ้าวหมดแล้วเหรอ
ยัง
เฮ้ย
ก็แตกเรท
ออกเทนเจ็บมาก
ไอ้นั่นเข้า
เฮ้ย
ตีใหม่ตีใหม่ไหน
มา งงเลย นิดหน่อยก็จะงงนี่แหละครับน้องๆ พูดอะไร
นะผมซื้อสลิงไป
สามตัวนะ ไอ้นั่นก่อแตก ชี้ไม่โดน
เฮ้ย เอ้า เอ้าโอ้ ปืนเจาะเลือดเลยพี่ ทำไม
ออกแล้ว
ทำร้ายอย่างฉันด้วย
เราโดมนู้นอ่ะใช่ไหม
ไอ้นี่นี่ ใส่นัวข้างใน
เฮ้ย
ข้างบนลงมาแล้ว
นี่มาแล้ว
พอแตกหนึ่ง
ดาวตัว
มีคนบินมา
หลังเข้าตัวหนึ่ง
ปัญหาจะล้ม เท้าไปให้
มันเอาไปข้างหลังอ่ะ
เออ
เท้าลง อันนี้ก็เลิกจีได้แล้วเพื่อน
ข้างบน
ใครมาอ๋อไอ้ไหนดรอปตัวออกเทน
กินอิ่มแล้วอุ่นครับ
150ว่ากูยิงกลางอากาศเทวะ ไอ้ไหนมึงยิงผมดิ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 
มันโดนวงตายเหรอ
พยายามอยู่
นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวจริงๆนัดเดียวจริงๆไอ้ทวิตเอ้ยเอ้ย แกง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 เลย
ไปแกล้งยิงไอ้นายแกล้งยิงไอ้นาย
เฮ้ยยิงเพื่อนกูเหรอเฮ้ยมันกดเกาะมันกดเกาะมันกดเกาะ
เฮ้ยเฮ้ย ยิงเพื่อนกูเหรอ
ไอ้เฉยยิงเพื่อนกูเหรอเฮ้ย
เหี้ย
เฮียไอ้นายนี่หว่า เจอแล้วชีวิตเจอแล้ว
17,000 กี่ตัว
เห็นตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวไอ้ไหนไอ้ไหนลงโทษมันไอ้ไหน นี่ไงไอ้ไหนลงโทษมันเร็ว โอ้เอ้ยเกินไอ้ไหนโอ้โห
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
มันโมเมนต์มันก้อนแล้วดิไอ้ไหนกูปั๊มยาอยู่
เออ
หลอกล่อมันอยู่
นี่ไง
เกิน
นี่ไง
เชี่ยต่อให้หมัดเลยเหรอวะ
นี่ไง
เออฮือ
เออ เฮ้อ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 เหยียบบนกล่องด้วย
ไอ้เชี่ย
อืม กอดอก กอดอกครับ
toxic man ว่ะ
กอดอก
<laughs> กอด
กอดอกโดยพี่มารีโกโก้
โกโก้
หนึ่งตัวครับ
ขอโทษไว้นะนี่กูร้านมึงเองเชี่ย1ตัว 1,100ว่ะไอชีวิต7ตัว1,400ถือว่า
นี่ไง
balance เซลกูร้านไอ้ไหนนี่ว่ะขอโทษไว้ไหน
หนึ่งตัวครับ
กูก็ล้างว่ะ
<laughs> ก็มันต่างร้านไอ้ไหนอย่างนี้หรอวะแต่ assist มันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ
วันแมน ช็อต <laughs> แอสซิสสามอะ
เออ อะไรวะเนี่ยงง